สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็มาตามกันต่อครับพี่น้องเนาะแนวทางเลขเด็ดเลขดังครับผมคลิปนี้จะเป็นแนวทางตัวเลขของอาจารย์ชมพู่ครับผมหรือว่าอาจารย์ผู้ครับเมื่อว่าหันอาจารย์เพิ่นกะว่างตัวเลขเลขล่างเขาครับพี่น้องเนาะเต็มเต็มตรงๆเลยเด้อครับผมครับส่วนเลขบนเพิ่นเพิ่นหลุดครับพี่น้องเนาะเพิ่นหลุดไปบ่ว่าจะเป็นหลักร้อยหรือว่าสิบหน่วย แต่ว่าเลขล่างนี่นี่เป็นคลิปแรกได้อครับพี่น้องนี่คลิปชุดเต็มครับเลขล่างอาจารย์ผู้นะครับผมเพิ่นให้วิ่งล่างสามครับพี่น้องเนาะล่างสามเป็นหลักสิบมีสามหนึ่งสามหกสามแปดสามเก้าสามแปดตรงๆแล้วก็โค้งสุดท้ายนี่ครับผมที่เก่ามาเชียร์อ่าขึ้นที่ว่าเป็นภาพพิมพ์เอาได้อครับผมนี่ครับผมที่ว่าไปทางนอกเลยก็เลยบ่ได้เขียนครับพี่น้องเนาะนี่ก็คือเพิ่นมาโค้งสุดท้ายเพิ่นให้สามแปดครับผมสามแปดแล้วก็กันไว้ตัวหนึ่งครับพี่น้องคือสามเก้าครับเต็มเต็มครับพี่น้องเนาะงวดว่างหันกับอาจารย์ผู้เอางวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ดครับอาจารย์พร้อมแล้วครับพี่น้องเนาะพร้อมที่จะปล่อยที่เด็ดให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับเลขบนหลักร้อยหรือว่าเลขล่างสองตัวตรงๆครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับอาจารย์ชมพู่ครับเข้ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมเช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผมไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับอาจารย์ครับ
ฮัลโหลจ้า
ครับก็มาเชียร์สวัสดีอาจารย์ครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคุณน้องคะ
<laughs> ครับเต็มเต็มเลยครับอาจารย์ครับผม
เต็มคาราเบลเลยใช่ปะคลิปหรือยังคะ
ล่าง <laughs> อัดแล้วครับผม
โอเค คุณพ่อคุณแม่คะสวัสดีค่ะ เป็นยังไงเนาะน้ำหมากกระจายกันไหมคะ
<laughs> โอ้ยบอกแล้วครับผมอาจารย์ผู้จัดให้ตรงๆเลย
อือฮึ เอาวันนี้ชุดเต็มกันไปก่อนนะคะ
สุดยอด
ชุดเต็มกันไปก่อนนะคะ
ครับผมชุดเต็ม
ชุดเต็มกันไปก่อนเนาะแล้วก็
เลขเบิ้ล ครับ
ใกล้ๆเราก็มาฟันกันโค้งสุดท้ายอาจจะเหลือเม็ดเดียวนะคะ
ครับ
อือฮึ
เลขบนนี่แก้มือเนาะอาจารย์เนาะเอาใหม่
แก้มือค่ะแก้มือแก้มือ
ครับผมแก้มือเอาใหม่ครับ
ยังไงก็ใครไม่ยังไม่ได้โชคได้ลาภสำหรับแนวทางของอชมพู่เนาะสามแปดก็เอาใหม่ค่ะ
ครับ
เอาใหม่ค่ะนะ
เอาใหม่ครับผม ครับ
ก็คงจะต้องพา คุณพ่อคุณแม่นั่งเรือขึ้นฝั่งกันนะคะลูกเรือ
ใช่ครับผมครับ
หัวเรือต้องพยายามแบบว่า เอาลูกเรือขึ้นฝั่งกันให้ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ครับผม
นะ เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะวิ่งบนค่ะ
วิ่งบนครับอาจารย์
วิ่งบนสี่ค่ะ
งวดนี้วิ่งบนสี่ครับ
ใช่ค่ะ จับคู่เลยค่ะสี่ห้าสี่เก้า
สี่ห้าสี่เก้า
แปดสี่สองสี่ค่ะ
แปดสี่สองสี่
ค่ะหลักร้อยหลักร้อย ศูนย์หกห้าค่ะ
หลักร้อยศูนย์หกห้า
ใช่ค่ะ
ครับผม
สามตัวเลยค่ะศูนย์แปดสี่ศูนย์สองสี่
ศูนย์แปดสี่ศูนย์สองสี่
หกแปดสี่หกสองสี่
หกแปดสี่หกสองสี่ครับ
ใช่ค่ะไม่เน้นให้นะคะชุดเต็มค่ะไปล่างเลยค่ะไปล่างเลยนะคะ
ครับอาจารย์ ครับ
ไปล่างวิ่งห้ากับหกนะคะ
วิ่งล่างห้ากับหกครับผม
ใช่ค่ะจับคู่เลยค่ะห้าแปดห้าเก้า
ห้าแปดห้าเก้า
ห้าศูนย์หกเก้า
ห้าศูนย์ หกเก้า
จ้ะ
สองตัวล่าง
ใช่ค่ะ
ครับ
นะชอบกระจัดเลยค่ะ
ตอนนี้อาจารย์ยังไม่เน้นให้นะครับผม
ขัดก็ ไม่เน้นค่ะไม่เน้นให้นะคะชุดเต็มกันไปก่อนนะให้เอาไปดูให้ไปเอ่อ
ครับ
ดูกันก่อนนะคะว่าชอบไหมเหลืออาจจะ
ใช่
วันโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับอาจารย์
อาจจะเหลือเม็ดเดียวนะคะ
อาจจะเหลือเม็ดเดียวครับผม
ใช่เพราะว่าวันนี้มันเพิ่งวันที่สิบเอ็ดเองนะคะต้องรีบลงก่อนไม่โดนเดี๋ยวจะหาว่าเราไปก๊อปปี้เลขใครก็มาอีกปวดหัวกันอ่ะ
ใช่ใช่ <laughs> อาจารย์ก็ให้เร็วอยู่นะครับผมงวดที่แล้วก็ให้
เออ
กับ
นะคะ
ต่องวดเลยครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่ขาคุณแม่
สุดยอด <laughs>
น้ำหมากกระจายไหมคะน้ำหมากกระจายไหมคะคุณแม่ขา
ครับ โอ้ยน้องพี่น้อง
อืม
สมกับอาจารย์บอกว่าเอา
หยอกเล่นนะคะ
เอาตุ่มมาใส่อยู่ครับผมสมกับอาจารย์พูดอยู่
อ้าววันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะวันนี้เหมือนเดิมนะคะ
ครับ
อ่ามุกเดิมๆค่ะโอ่งค่ะโอ่งมังกร
ครับ
แขกเต็มพอแล้วค่ะ แค่นั้นก็ไม่พอใช้แบบว่าเหลือกินเหลือใช้แล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่ขาเนาะ
ครับผม
ไม่เต็มอย่างเดียวค่ะโอ่งมังกรนะคะคุณพ่อคุณแม่ขา
ครับ
ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้เข้ามาเชียร์ด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ขานะคะ
ครับ ติดตามอาจารย์ จน โค้งสุดท้ายแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวจะมีทีเด็ดให้ครับผม
จ้า เด็ดเลยค่ะเพราะมันจะใกล้ปีใหม่นะคะสัญจรอย่าไปกลัวค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะสัญจร
ครับ ครับสัญจรนี่
เงินเทวดายังไงก็ให้นะเงินเทวดาค่ะ
ครับ
นะคะ
ครับผม
อ่าน้องเอ่อ เอ่อ ฝากเบอร์หน่อยได้ไหมคะเบอร์ใหม่ของอชมพู่ได้ไหมคะ
ครับ อชมพู่ครับผม
เบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่นะคะเบอร์เก่าโอ้ยเต็มพิกัดเลยค่ะ
ได้ครับอาจารย์
นะคะ
<laughs> ครับผม
รับไม่ นะคะ
ครับ
เอาจดเบอร์กันเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ลูกอชมพู่เบอร์ใหม่ค่ะเบอร์ใหม่ค่ะ
ครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เก้าเก้าสาม
เก้าเก้าสาม
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะคะ
เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองครับ
ใช่ค่ะฝากเบอร์ไว้หน่อยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดว่า อยากจะติวเข้มโทรมาได้เลยค่ะด้วยความยินดีนะคะหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ด้วยความยินดีนะคะทุกทุกท่านนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะคุณน้องค่ะนะ
ครับผม ครับ
วันนี้ก็วันที่หนึ่งธันวาอย่าไปสนใจกับสัญจรค่ะสัญจรนี่แหละ
สัญจรนี่กินง่ายเลย
อืมสัญจรกับเงินเทวดานี่
ครับผม
เอาอยู่อยู่แล้วค่ะนะคะพูดมากไม่ได้ค่ะ
ครับใช่ครับผม
เพราะว่า
<laughs>
อ่าได้อ่านคอมเมนต์เหมือนกันนะคะได้อ่านคอมเมนต์เหมือนกัน
อืม ครับ
นะคะไม่เราเอ่ออชมพู่ไม่ได้พูดมากนะคะเพียงแต่ว่าล้อเล่นคือเนาะ
ครับ
การวางแนวทางเราก็ต้องคุยกับเอ่อคุณพ่อคุณแม่
ใช่ครับผม
ใครได้ยินคลิปเสียงเรา
ครับ
ฟังปุ๊บยิ้มหวานเจี๊ยบเลยหวานเลยค่ะยิ้มหวานอย่างเดียวน้ำหมากกระจายอย่างเงี้ยนะคะหยอกเล่นรักนะคะรักรักทุกท่านนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาเนาะ
ครับ ครับผม
เอา เรามาเชียร์งวดนี้ก็รวยรวยปังปังเฮงๆนะคะ
ครับ ครับอาจารย์รวยกันต่อ
โอมังกรค่ะคุณแม่ขาโอมังกรค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับอาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะหรือว่าอาจารย์ชมพู่ครับ อ่าอย่าเผลอได้อครับพี่น้องครับ อาจารย์เพิ่นก็มีที่เด็ดครับพี่น้องเนาะ อ่าก้อนหน้านี้เพิ่นจะเข้าเลขสามตัวตลอดเด้อครับผมครับ เข้าสามตัวตลอดรวมไปถึง เลขหลักร้อยเพิ่นก็ถือว่าเดินดีครับ พอมางวดเมื่อกี้ครับพี่น้องเนาะกลายเป็นว่าเลขบนเพิ่นหลุดไปแต่ว่าเลขล่างเพิ่นก็มาเต็มเต็มตรงๆเลยครับผม สามแปดวิ่งล่างสาม ครับ มาที่งวดวันที่ หนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ดครับผมเพิ่นก็ว่างไว้ชุดเต็มก่อนเด้อครับผมอาจารย์ผู้ วิ่งบนสี่ครับพี่น้องเนาะ สองตัวก็จะมีสี่ห้าสี่เก้า แปดสี่สองสี่ครับผมครับ หลักร้อยศูนย์หกห้าครับ สามตัวบนศูนย์แปดสี่ศูนย์สองสี่ หกแปดสี่และหกสองสี่ครับ เพิ่นท่านเน้นๆเด้อครับพี่น้อง ครับจังค่อยมาว่ากันอีกทีนึงครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็หัวก็อ่าต้นต้นงวดอยู่ วิ่งล่างห้ากับหกครับ สองตัวล่าง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเก้าครับผม นี่แหละครับพี่น้องเนาะ เลขอาจารย์ชมพู่ครับผมครับ เอาท้ายคลิปนี้ ก็มาแชร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับ ก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขกับเก่ามาแชร์น้ำเชียร์เดี๋ยวจะมีที่เด็ดมาฝากครับผมครับบ่ว่าจะเป็นการ อ่า เบิ่งตัวเลข เด่นชนเด่นครับพี่น้องเนาะหรือว่าประกบเลขยังคอยมาตามกันต่อเด้อครับพี่น้องขอให้พี่น้องที่ถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันสองตัวสามตัวตรงๆหนึ่งธันวาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ